อ่ะยกตัวอย่างนะครับ สมมุติว่า คุณไปเจอกรณีที่หนึ่งเหมือนกันนะครับ ไปเจอ คุณสมชายแล้วกันนะคุณสมชายยกตัวอย่างนะ ยกตัวอย่างนะ พอคุยกันเสร็จบอกพี่สมชายพูดไปเลยบอกคุณเจฟ ไม่รู้เนี่ยจะมีเวลาพอไหมนะงานประจำผมก็ยุ่งจะแย่ คุณสมชายว่างั้น เราทำไมฮะ ข้อที่หนึ่งทำไมฮะ ตอบคำถามด้วยคำถามไม่ใช่อธิบาย ตอบคำถามด้วยคำถามเราก็บอกว่า พี่สมชายครับ พี่สมชายเนี่ยคงใช้เวลาในชีวิตทั้งหมดเนี่ยไปกับเรื่องสำคัญสำคัญจนหมดแล้วใช่ไหมครับ อีกรอบหนึ่งนะ ข้อหนึ่งนะคิวนะ พี่สมชายคงใช้เวลาในชีวิตไปกับเรื่องสำคัญสำคัญจนหมดแล้วใช่ไหมครับ แล้วก็เงียบ ใบหน้านี่ต้องเขาเรียกอะไรนะ เปี่ยมด้วยความหวังดีเจตนาทั้งสายตานะครับเพราะข้างในคุณดีอ่ะข้างในคุณต้องการที่จะทำให้พี่สมชายเนี่ยนะครับได้มีอีกช่องทางนึงนะครับเขาเรียกว่าเปิดโลกทัศน์พี่สมชาย พี่สมชายถ้าพี่สมชายมีรายได้ลูกๆเขาครอบครัวเขาก็จะดีขึ้นนะมันดีหมดเลยวินวินนะฮะ แล้วก็เงียบ นะถามพี่แล้วเงียบ อย่าแย่งพูดเป็นอันขาด อย่าแย่งพูดเป็นอันขาดนะครับพี่สมชายตอบว่าไงฮะ ถ้าคุณเป็นพี่สมชายคุณจะตอบผมว่าอย่างไรถามว่า ทำไมต้องถามคำถามนี้ นะ มันดีกว่าคุณไปตอบเขาว่าผมไม่เชื่อหรอกพี่ก็ต้องมีเวลาบ้างแหละเป็นไงฮะถ้าพูดอย่างนี้จบไหม จบเลยผมไม่เชื่อหรอกอ้าว แสดงว่า คุณสมชายก็ต้องคิดนะนี่หาว่ากูโกหกกันเนี่ยจริงป่ะนะดังนั้นนักสื่อสารนักเรียกอินฟลูเอนเซอร์นะอินฟลูเอนเซอร์ของผมนี่ก็คือไม่ใช่อินฟลูเอนเซอร์ในเน็ตอย่างเดียวมันอินฟลูเอนเซอร์ก็คือเป็นคนที่ส่งอิทธิพลต่อคนอื่นได้ ก็จะต้องใช้คำถามจริงไหมแต่ไม่ว่าจะตอบอะไรก็ตามนะ step ที่2ใช้เลยฮะใช้ analogy เนี่ยอันนี้ผมก็ชอบมากผมฟังมาจากอาจารย์พรตนะอาจารย์พรตยมจินดา <laughs> รุ่นพี่นะเรียนกับ master อลันตันด้วยกันเขียนหนังสือเมื่อ20ปีที่แล้วล่ะผมมีโอกาสได้อ่านผมก็ชอบนะ เขาก็ใช้ analogy แบบนี้เพื่อนๆฟังดีๆนะ อ่ะเราก็บอกว่าสมมติเรา recruit ตัวแทนผู้หญิงก็แล้วกันนะตัว recruit ตัวแทนผู้หญิง ไม่เปลี่ยนใหม่จากพี่สมชายเป็นสมศรีนะสมมติเป็นถ้าเกิดจะใช้ analogy เนี่ยก็ใช้กับผู้หญิง พี่สมศรีบอกพี่สมศรีสมมติตอนเนี้ย พี่กำลังทำกับข้าวให้ลูกอยู่ ในครัวนะกำลังยุ่งมากๆเลยทำกับข้าวในครัวกำลังยุ่งมากๆเลยเห็นไหม ยุ่งมากๆเลย เสร็จแล้วสามีพี่เดินเข้ามาเสร็จแล้วก็นั่งโซฟาห้องรับแขกแล้วก็ตะโกนบอก สมศรีชงกาแฟให้พี่แก้วสิ เป็นไงฮะพี่สมศรี พี่สมศรีก็ บอกว่าเอ้ยพี่สมศรีเขาคงจะบอกว่าเฮ้ยฉันยุ่งมากผัดกับข้าวให้ลูกอยู่เนี่ยไฟกำลังเปิดร้อนๆเลยเนี่ยนะ ไปทำเองก็แล้วกัน พี่สมศรีว่างั้นไหม ก็เป็นไปได้นะเหตุการณ์ที่หนึ่งแต่ถ้าเกิดไปในเหตุการณ์หนึ่งล่ะ เพื่อนข้างบ้าน ตะโกนข้ามรั้วมาเลยด้วยเสียงอันดังบอก พี่สมศรีลูกพี่ตกน้ำ ถามจริงๆนะครับ กำลังผัดกับข้าวอยู่เนี่ยกลับไปช่วยลูกที่กำลังตกน้ำเนี่ยพี่จะบอกกับเพื่อนบ้านเฮ้ยเดี๋ยวไม่ว่างผัดกับข้าวอยู่ไหมเหมือนกับตอบสามีไหม ก็คงไม่ถูกไหม เห็นยังนี่สั้นๆง่ายๆเลยนะ สั้นๆง่ายๆเลยนะ สั้นๆง่ายๆเสร็จแล้วพอเขาได้คิดปั๊บเนี่ยคุณก็เข้าไปบอกใช่ จะเห็นว่าวันนี้เนี่ย เขาบอกว่า ความยุ่งเนี่ยมันไม่มีอยู่จริงหรอกสิ่งที่มีอยู่จริงคืออะไรสำคัญกว่าอะไรพี่สมศรีเห็นด้วยไหมนี่สรุปจากเมื่อกี้นะใช้คำถามอีกแล้วนะ มันอยู่ที่ว่าอะไรสำคัญกว่าอะไรพี่สมศรีเห็นด้วยไหมถ้าพี่สมศรีพยักหน้า เห็นด้วยคุณก็เข้าสู่ step ที่3ใช่ปะเรื่องของการอะไรฮะ closing ไง closing ไง เห็นยังแล้วถ้าเกิดตอนนี้อันที่3นะแล้วถ้าเกิดว่าโปรเจกต์ที่เราจะคุยหรือว่างานที่เราจะคุยเนี่ยมันสามารถสร้างรายได้ให้กับครอบครัวของพี่สมศรีอีกสักปีละ1 ล้านบาท อันนี้สำคัญไหมครับ สำคัญไหมมันหมายถึงอนาคตทางการศึกษาของลูกมันหมายถึงคุณพ่อคุณแม่ของเราก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้นงดงามขึ้นสวยงามขึ้น มันหมายถึงตัวพี่สมศรีเองจะมีเวลาทำสิ่งที่พี่รักได้ใช้เวลาอยู่กับคนที่พี่สมศรีรักพี่สมศรีลองจินตนาการตามผมสิครับถ้าพรุ่งนี้เช้าตื่นขึ้นมา พี่สมศรีไม่มีภาระอะไรเลย ไม่ต้องผ่อนนั่นผ่อนนี่ผ่อนสารพัดผ่อนไม่มีค่าใช้จ่ายพี่สมศรีรู้ตลอดเวลาว่าไม่ว่าจะหลับหรือว่าจะตื่นก็จะมีรายได้เข้ามาอย่างสม่ำเสมอ ได้ใช้เวลาคนที่เรารักนั่นเป็นชีวิตที่พี่สมศรีปรารถนาไหม ถ้ามันใช่ นั่นแหละสิ่งที่เราจะคุยกันเห็นยังครบองค์เลยไหมเก็ตไหม เก็ตยัง เมื่อกี้เนี่ยถ้าคุณจำสูตร QAC ได้ ผมสอนให้คุณประยุกต์และอาทวนอีกรอบฟังให้ดีฟังให้เข้าใจ คุณสามารถเอาไปประยุกต์ได้นะ เขาบอกว่าไงฮะ ไม่รู้จะมีเวลาพอไหมงานยุ่งจะแย่นะ step ที่1ทำอะไรฮะ เนี่ยเขามีข้อโต้แย้งนี้มาใช่ไหม ไม่รู้จะมีเวลาไหมนะงานยุ่งจะแย่ อันนี้อะไรฮะข้อที่1คือ questioning ใช่ป่ะ อันนี้ questioning คือการถามคำถามนะ อันนี้คือ questioning คุณคงใช้เวลาในชีวิตไปกับเรื่องสำคัญจนหมดแล้วใช่ไหมครับ ถามแล้วเงียบรอคำตอบนะฮะจากนั้นใช้ analogy อะไรฮะใช้ analogy เรื่องเล่าแม่ทำกับข้าวใช่ไหมซีนหนึ่งเป็น2ซีนให้สมองคิดเห็นยังโอ้จริงๆถ้าจะเจาะกันเนี่ยมันลึกมากอะ thinking fast and slow เห็นไหมคิดเร็วคิดช้าสมอง ให้มีการเปรียบเทียบซีนที่1เป็นไงฮะซีนที่1แม่ทำกับข้าวพ่อบอกไปชงกาแฟให้หน่อยไม่ว่างยุ่งมากๆเลย ซีนที่2เพื่อนบ้านตะโกนพี่ลูกพี่ตกน้ำเป็นไงฮะชัดไหมภาพฉายชัดเลยนะ2ซีนนะไอ้ผัวมึงไปชงเองแล้วกันตอนนี้กูไม่ว่างความหมายอันที่2ลูกพี่ตกน้ำมันเป็นเรื่องชีวิตเรื่องสำคัญกว่าไงลูกพี่ตกน้ำสำคัญกว่าไปชงกาแฟให้สามี เก็ตมาก็เหมือนกันแทนที่เราจะบอกว่าโอ้อาชีพเราดีมากเลยอาชีพเราสร้างรายได้มากกว่าอาชีพเขาเนี่ย5เท่า10เท่าไอ้อย่างนี้มันอาจจะไปบลัฟอาชีพเขาคุณคิดดูเด็กเขาทำอาชีพนี้มา5ปี10ปี20ปีแล้วคุณไปบอก คุณไปกำลังไปเปลี่ยนความเชื่อเขาอะคุณก็ไปบอกว่าธุรกิจประกันชีวิตดีกว่างานประจำที่เขาทำ อันนี้บลัฟ อันนี้ไม่ดีอันนี้เป็นศัตรูแต่ถ้าคุณใช้อุมาอุปไมยคุยด้วยเหตุผลอันนี้พอจะมีสิทธิ์แล้วเป็นไงฮะอันที่3สรุปไงฮะ ข้อที่3สรุปไงถ้าเป้าหมายได้เพิ่มอีกสักปีละ1ล้านชีวิตจะเป็นยังไงตอนนี้เริ่มพูดถึงตัวเขาเห็นไหมครับเราก็ต้องหาอย่างเมื่อกี้ที่ผมบอกอะพี่สมศรีลองหลับตาวาดภาพดูถ้าเป็นแบบนี้แบบนี้แบบนี้ก็คุยในสิ่งที่เขาชอบคุยเป้าหมายชีวิตของเขาซึ่งในตอนที่เราสัมภาษณ์มันเราคุยมาก่อนแล้วว่าไหนพี่สมศรีชีวิตที่มีความสุขของพี่เนี่ยคืออะไรเหรออันนี้เรารู้อยู่แล้ว เก็ตบอกเก็ตไหม